พี่เจอความบันเทิงสิ่งใหม่แล้ว
อะไรอ่ะ
มอไซค์
คนละคันมา ล่ะ
I'm riding the motorcycle.
ได้ ขับชนรั้วขับติดรั้วรั้วไม่พังด้วยมอไซค์ไม่เจ็บด้วย
ประเด็นคืออะไรป่ะพี่
อะไรเหรอ
ผมไม่เห็นตัวพี่เอาพี่กูมาละ
Game of the Year
อยากไปไหนจ๊ะ
ไปทำ mission นะ
กูพี่ mark mission ยัง
มาแล้ว
mark mission ไหน
mission เหลืองไงนั่นไง
We've learned that an Unidad captain named Fuentes has been working with Yuri and Polito.
ใช่ ใน FOB ป่ะ
Interrogate
ยา
โอเค
Fuentes and see what intel he can give us.
พี่ต้อง mark ข้างๆ map อะห้าม mark ที่ point ถ้า mark ที่ point ปุ๊บผมจะไม่เห็น
อ้าวจริงไหม
จริงๆแต่ไม่เป็นไร
โอ้เสียใจ ตั้งแต่ขับมายังไม่เคยเจอปิวกระเด็นตายห่าเลยมอไซค์
ถ้าพี่ชนหินนะพี่จะปลิวกระเด็นตายหา
ก็ชนอยู่ไม่เป็นไรเลย
เรามันจะมีจังหวะหนึ่งอะพี่ที่ชนโป้งก็คือ น็อกเลยอะ
กูเป็นแล้วตอนเนี้ย
โดนแล้วเหรอ
อย่างติดไปไหนไม่ได้อ้าวไปไหนไม่ได้ช่วยด้วย สักพักเพลินกับโผล่แม่งเข้าไปในนั่นเลย
Okay, this is the Unidad firebase. We're looking for the captain who's in contact with Yuri and Polito.
เออพี่อันนี้น่า จะ
We need the target alive.
วินิเดตเออุดีเดตนะระวังค่อยๆเข้าอ้า พี่ช่วยด้วย
อ้าว อีเหี้ย
กูตกรถ ทำไมเขาไม่ชอบขับฮอกันวะ
เออมึงขับยังไงให้มึงจมน้ำว้า
จมน้ำอะไรกระแทกหินนี่เฮียแล้วแม่งก็ร้อนตัวผมแอก
เออจำไว้นะรอบหน้าอย่าชนหินนะโอเคนะ
ผมขับฮอเดียวพี่มั่นใจในฝีมือฟนายตัวเองมากแค่ไหน
ระดับหนึ่ง
เดี๋ยวจะได้รู้สเปคไรสัตว์
Drone is airborne. Eyes on a small group of tangos.
ฮะ อะไร วิ่ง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 ไอสัตว์วิ่ง วิ่ง วิ่ง ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแล้ว
Why, brother?
วิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง สิบหายแล้วแม่งจอดดักกูอีกเด็กเหี้ย
Why, brother? Why?
นู่นบานเลยนะ
โอ้โอ้ โอ้
ไฟไหม้ยัง
มอไซค์ดับแล้วอ้า อ้า
ทำอะไรกันวะเนี่ยโอ้ย เอาสตาร์บักก้ายิงกันเองวะเฮ้ยปล่อยแม่งยิงกันไป
Los soldados enemigos rompieron contacto y se retiraron. Es hora de terminar la búsqueda.
โอเค รอดละ
รถเพื่อนกูน่ารักแท้ เอาไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ย
อ่ะพี่เล่ามาสิเมื่อกี้เกิดอาเพศอะไรขึ้น มันมาอีกแล้ว
ก็เดินไปจอดรถเฉยๆแล้วมันก็เห็นกูเลย
ไม่ต้องไอ้สัตว์ อ่ะผมถามอีกทีมั่นใจในฝีมือ sniper ตัวเองมากแค่ไหนครับ
ระดับหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
ให้รู้ซะบ้างอดีตคนแม่นปืน โอ้โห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 
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงก็กาวไกลจังล่ะ
เมื่อกี้มันยิงพี่เหรอ
เออ
เฮียโหดเกิน โอ้โห หลังเข้า
เกินไป อันนี้เกินไปเกินไปอย่างมาก
โอ้โหไมค์สองเหรอ กี่วิพี่
18รถกระบะอยู่ข้างหน้า10 วิ
ไม่กันเหรออ่ะเดี๋ยวพี่ไปวิ่งก็หามุมดีๆไม่ก็รอให้มันเลิกฮันกันเดี๋ยวผมจัดการพวกเป็ดนี่กัน
มา ใครซ่ากูมีของใหญ่แล้ว กูซ่าได้
โว้ หลังเข้าเด้อระวัง
จ้า
พี่กูสู้ไหวเหรอ
กินอะไรอ่ะ
เหลือเชื่อ งั้นผมแค่ locate ไอ้เฮียนี้แล้วผมออกเลยนะ
ได้
สวัสดีหนุ่ม
Target is down.
พี่กูยิงกับอะไรวะเนี่ยฮอ
ยาก
Let's get back on mission. How's it going, fuckstick?
สลายซะพี่มีรถหรือมีอะไรวิ่งออกมาไหม
อ่ะทางนั้นครับ
ผมมาออกได้ จากงานหยาบของพี่เนี่ยออกไง ขึ้นรถแล้ววิ่งเลยก็ได้นะพี่ถ้าพี่ทำได้
แล้วน้องกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างในพี่ไม่ต้องห่วงผมไปเลย
อ้าว
ขับออกมาได้ปะ
ได้แล้ว
เอาฮอมารับละเสร็จแล้ว
ภารกิจสำเร็จแล้วเหรอ แต่พี่ยังไม่ได้เก็บพาร์ทปืนเลยนะ
เดี๋ยวค่อยเอามาเอาตอนมันเลิก alert พี่ เอาตอน alert เนี่ยแม่งฆ่าตัวตายชัดดิ
พอมีปืนป่ะ
มี
ใช่ขอ ฉันชอบสิ่งนี้เป็นอย่างมาก
กูก็ไม่เหลือจะเชื่อว่าพี่กูสามารถยื้อไอ้พวกเฮียนั่นได้จนกูเสร็จภารกิจ
เอาทำไมล่ะ
ไม่ธรรมดา
มันเป็นอดีต Special Ops เลยนะ
จ้าเก่งจัง
ปัญญาอ่อนพิเศษกูจอดที่ไหนได้บ้างนะข้างบนแล้วกันนะ
ง่ายสุดสำหรับเกมนี้พี่หาที่สูงๆก็จอด
Cartel assholes never thought they'd be spending their time.
แล้วค่อยๆลงมา โอเคสวยงาม
ได้เล็งเลย เดี๋ยวพี่ support จากฟ้าให้
ขอไปแบบเงียบๆไม่ได้เหรอวะพี่
เอาเหรอเอาเงียบๆเหรอโอเคเงียบๆก็ได้
<laughs> พี่กูก็ชอบความยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
ก็ โอ้
Ghost Recon แบบใด
เราเป็น Ghost Recon แบบเปิดตัว
Looks like Quilta's still smoldering.
อลังการไง แบบไมเคิลเบย์
Keep an eye out for the rebel they've got held here.
ไอ้เหี้ย
เหลือฝั่งโน้น
อือฮึ
Eyes on a small group of tangos.
Deploying the drone.
I'm looking at a small group of tangos.
จำ ได้มี snipe นี่หว่าเจอ snipe แล้ว
ครบยังวะเหลือคนนึงเหรอ ครบแล้ว
เหลือ ในบ้าน
I'm looking at a small group of tangos.
อีกตัวนึง หาไม่เจอเหลือตัวสุดท้ายไอตัวใกล้ๆนี่ยิงเลยก็ได้พี่ไอตัวข้างใต้ตีนเรา
โอเค
อย่าลืมใส่เก็บเสียงอะ <laughs> โป้งขึ้นมานี่คือฮา
ไม่โป้งหรอกโป้งป้างอะไรไม่มี
แล้วเมื่อกี้เรียกอะไรวะ
เมื่อกี้มันเข้ามาในระยะสายตา ก็เราไม่รู้เลยสายตามันนอ โอ้ชิบหายแล้ว
อะไร เป็นไร
Target is down.
แก้แล้วไม่เป็นไร
โอเค บอกรีบซ่อมด่วน ตัวนี้น่าจะได้
ไม่สามารถขยับที่เดี๋ยวนะขอขยับที่ก่อน กระดึบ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 
กูสามารถลงไปต่ำกว่านี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้แม่งสูงเกินไปนิดนึง ขอหามุมลงไปแป๊บถ้ามีอะนะ หาตัวสุดท้าย
ว่า
ในโบสถ์ไม่เจอ อะไรวะ
แตก
What ห่วยเกิดอะไรขึ้น
มันยิงไม่ตาย ขออภัย ไม่ได้ตั้งใจนะบอกก่อน
อ่าฮะไม่เป็นไร
ที่ไม่ได้ตั้งใจเพื่อที่พี่จะได้วิ่งปีขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาปาดทันทีเลยนะ พี่ไม่ได้มีความตั้งใจอะไรอย่างนั้นอยู่ในหัวเลยแม้แต่เซนติเมตรเดียว
แตก ไม่เป็นไรช่วยกันซ่อมหน่อย
นะ
ช่วยกันซ่อมหน่อย
กำลังช่วยเนี่ย Cavalry ahead
Enemy killed.
ตาย เดี๋ยวตัวสุดท้าย
ออกมาทีเย็ดแม่
ตาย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  กูยังฮา มากันอย่างนิ่งปุ๊แตก
Yo, I got a weapons case here.
lol.
It's all right. At least now we know they're close by. Gracias.
แค่นี้ก็รู้เลยเหรอ
ใช่ ก็เหมือนแบบ ทั้งประเทศนี้แม่งมีโรงทำเนื้ออยู่ที่เดียว
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวนะพี่แล้วประเด็นพี่เอารถไปจอดเอ้ยเอาฮอไปจอดหน้ารถมันจะไม่ชนฮอแล้วระเบิดใช่ไหมวะ เฮ้ยโอเค skill ยังดี skill ยังดี skill ยังดี